ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Honda Wave 125 รุ่นปี 2025 รถมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย มาพร้อมไฟหน้า LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีกล่องเก็บของขนาดใหญ่ความจุ 17 ลิตรที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้อย่างสบาย พร้อมถังน้ำมันขนาด 5.4 ลิตรที่ช่วยให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องง่าย หน้าปัดเรือนไมล์ดีไซน์ใหม่แบบพรีเมียม Amber Meter ให้ความหรูหราและอ่านค่าง่ายระบบกุญแจ Seat Opener พร้อม key shutter ทำให้การใช้งานสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Honda Wave 125 มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 124.89 cc ระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ให้กำลังสูงสุด 9.1 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 10 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที ระบบเกียร์วน 4 ระดับทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมันได้ถึง 64 กิโลเมตร ลิตรในเรื่องของระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic และด้านหลังเป็น swing arm ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคง ระบบเบรกหน้าดิสเบรกและหลังดรัมเบรก เพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถสำหรับราคาจำหน่าย Honda Wave 125 รุ่นปี 2025 ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 62,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมสตาร์ทมือและดิสเบรกหน้า อย่างไรก็ตามราคาดังกล่าวอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่และโปรโมชั่นของผู้จำหน่าย สรุปแล้ว Honda Wave 125 รุ่นปี 2025 เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้วยดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและฟีเจอร์ที่ครบครันหากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ Honda Wave 125 คือคำตอบสำหรับคุณขอบคุณที่รับชมหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆในอนาคต